อือหือไปโรบินสันกันไปซื้อไม้ขี้ยุงชักยุง
เดี๋ยวที่พูดก่อน รีวิวจากผู้ใช้จริง
นี่ไงพูดเลย
ใหญ่แล้วก็ใหญ่ไง
ไม่ บอกก่อนเลยชื่อรุ่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โคแมนยี่ห้อ Coleman 6P มันอันรุ่นอะไรนะพี่ ชื่อรุ่นเต็มๆมัน
เดี๋ยว Instant
Instant 6P ใช่ไหม
อืม
ราคา
หมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมื่นเจ็ดห้าร้อยใช้งานจริงแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ใหญ่
เออเต็นท์ใหญ่นอนได้เยอะ
เต็นท์ใหญ่นอนได้เยอะ
อ่า
แต่เก็บแล้วก็ใหญ่ หนัก ขนลำบาก
เอ้ยเดี๋ยว ค่อยเราถามข้อดีข้อเสียดีกว่า ข้อดี อ่ะข้อดีก็ดีก็ดีใหญ่ นอนสบาย
ใหญ่ ใหญ่นอนสบาย วาง
อ่า
มืด
มีที่วางของข้างใน
มืด
มืดเป็น dark room
มืดเพราะมันเป็น dark room
แล้วก็กางง่าย
กางง่าย
ในระดับหนึ่ง
เฮ้ยแต่เร็วนะเมื่อวานกางแป๊บคือเวลาพี่กางอะแป๊บเดียวของผมก็จะเสร็จเลย
กางง่าย
อะไร
กันน้ำ กันฝน กันแดด
มีอะไรอยู่แต่กลางวันจะร้อน แต่มันมีรูระบายเยอะมีหน้าต่างสองฝั่งเลยไหม
มันก็ไม่ได้ร้อนมาก ไม่ได้อบอ้าว คือถ้าเปิดหน้าต่างข้างในหมดอะกลางวันมันก็ไม่ได้อบ
อ่า
เออ
นี่ข้อดี อย่างอื่นนะได้หลายด้าน ได้หลายท่าหลายฝั่ง อะไรอย่างเงี้ย
เย็ดอะเหรอ
เฮ้ยอืมกินนมกินนมกันแหละเออแบบยกแก้วท่านั้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็หมุนได้หลายแบบวิธีการนอนอะอย่างมีที่นอนข้างในอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นแบบแนวยาวใช่ปะล่ะ ตอนแรกก็นอนแบบแนวตั้ง แต่ว่า
ปลายเท้าออกมาหน้าเต็นท์อย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นนอนด้านข้าง พอเวลาเราเดินเข้าไปอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องเหยียบที่นอนก่อนไง มันยังเหลือที่โซนข้างหน้าให้วางของกับเราเข้าไปยืน
อืมอืม กกว้างกี่เมตรอะ อิน inner ความกว้างข้างในอะรู้ปะ
ข้างในน่าจะสามคูณสาม
เออน่าจะสามคูณสาม
สามคูณสามใช่ไหม
อืม ไม่อันเนี้ย จริงๆ ข้อเสียอย่างเดียวมันแค่ไอ้นี้ป่ะ
หนัก
ขนาดตอนเก็บอะ
แต่เก็บเก็บก็ง่าย
เก็บง่ายแต่ว่าพอเก็บแล้วแบบกระเป๋ามันใหญ่แล้วมันหนัก
แต่ขนาดตอนเก็บไง
หนักกี่โลอะ
ยี่สิบกว่ายี่สิบห้า
ยี่ห้า ผมว่าสิบของผมสิบสิบกว่าโลหนักอะนะ
อืมดีนะแคนวาสสามสิบ
ข้อเสียมีข้อเดียวก็คือแค่พื้นที่เก็บใช่ไหม dark room ก็ดี ไม่มีแสงลอดถ้าไม่มีรู
ใช่
อืม
อย่างเมื่อคืนอะถ้าเกิดว่าปิดหมดอะมันก็จะมืดเลย แต่ว่าไม่ได้ปิดหมด
ก็กลัวร้อน
เออ อยากให้มีลมระบายบ้างไง
อ่า
มันจะมีหน้าต่างตรงข้างบนเป็นสี่เหลี่ยม กับข้างล่างอะเป็นโค้งๆเล็กๆ เวลานอนก็เปิดโค้งๆ
ขอบขอบใช่ไหมขอบล่าง
ใช่ใช่ ให้ลมมันระบาย
เปิดรู
อันนี้วางพัดลมงานวัดได้ข้างใน
ได้
อ่าของผมแต่ว่ามันเอาเข้ายากเขาในนี้กัน อันใหญ่ ดอกกี่นิ้วอ่ะพัดพัดลมหน้าบ้านอ่ะ สีดำอ่ะ ดอกกี่นิ้วอ่ะ
ยี่สิบสอง
วางเกินยี่สิบสองนิ้วได้อ่ะ แต่เสียงจะดังหน่อย อันนี้คือเก็บแสงแต่ไม่เก็บเสียง ยังได้ยินเสียงข้างๆอยู่
เก็บเองเสียงเก็บเอง
อ๋อ เสียงเก็บเอง
เสียงต้องเก็บเอง
เสียงจากเต็นท์ข้างๆก็ยังได้ยินอยู่
เพราะได้ยินอยู่ชัดแจ๋วเลยที่มึงกลอ่ะ
ดังมากก็คือ
ไม่รู้เฉย
เฉย
ๆดังไหม
ๆเต็มสิบคะแนนให้กี่คะแนน
ความดังนะ
ไม่ไม่สำหรับการการใช้งานโดยรวมสำหรับหลังเนี้ย
การใช้งาน การใช้งาน
เออหลังเนี้ย
แปดจุดห้ามั้ง
ไปหักข้อเสียเรื่องเรื่องเก็บอะไรใช่ปะ
เรื่องเก็บเรื่องน้ำหนัก
เออ
เออ แล้วอย่างกระเป๋าที่ให้มา ก็พอดีเกินไป พอดีกับ พอดีกับขนาดเต็นท์
มันคับเกินใช่ไหม
มันคับเกินไป มันทำให้เก็บ flysheet ไม่ได้
ไฟหรือกาว
groundsheet
ตัวตัวล่าง
ตัวบนตัวอะไร
ฝ่ายชี
flysheet ถูกแล้ว
อ๋อคือเก็บไม่ได้เหรอ
คือมันแน่นเออไม่อยากยัด
มันแน่นเกินคือคือเราก็
มันไม่ได้มัน
เออ
ไม่อยากยัด
เก็บยาก มันไม่ได้เก็บง่าย
เออเออ
ก็ต้องแยก
แต่เรารถส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็แยกก็แค่นั้น
สำหรับรถใหญ่เลยอย่างนี้ แล้วที่เขาบอกว่าเนี่ย อันนี้คือ top สุดปะในในของ Coleman ของเป็นแบบเนี้ย
หมายถึงรุ่นนี้
อืม
Instant เนี่ย
อืม
ใช่ปะตัวนี้คือ
ใช่
top สุด
ใช่
คำที่เขาพูดว่า เจ็บแต่จบอ่ะ ทีเดียวอ่ะ มีอยู่จริงไหม
ไม่จริง ด้วยคุณภาพอะเจ็บแต่จบอะจริง แต่ว่าด้วยดีไซน์ด้วยสีอะเรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากที่จะ
อืม ผมว่าเออมันความต้องการของคนแหละ
ใช่มันเป็นความชอบแล้วแต่
เออ ใช่หมื่นเจ็ดห้าร้อยจบ